มือน้องออก
ขาดอะไรบ้างพี่
พอดเอ้ย
แล้วมีคริสตัล
พอด
ฉันว่าเราต้องใช้
ไม่ให้ออกอะแม่
ตาเอตาเอจะกินกับปั้น ตาเอตาเอ
ฉันคิดว่า
ตาเอตาเอ เออมากบ่เก้าอี้นะมากบ่
แต่อย่าลืม
อุ่นน่ะพูดไอพีดก็อยากได้ไอพีดก็มากเก้าอี้ ดึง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 
แม่เมื่อกี้หนูลองนั่งอะ
มากบ่ฮะ
แม่ตอนนั้นที่แม่อยู่ด้านนอกหนูลองนั่ง
เอาเหรอมันนั่งได้เหรอ
นั่งได้
แข็งแรงแสดงมันแข็งแรง
เราต้องหา potion เฮ้ยอันนั้น
พอดเอ้ยพอดเอ้ย
เอ้า
ตาเอตาเอมากบ่ มากหลายเก้าอี้นะ บ่ ติ๊ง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  ติ๊ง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 
เออ
โดนต่อย พี่พีทโดนต่อยบ่ พี่พีทต่อยพอดพอดต่อยพีทเอาพีท พอดต่อยพีท
ไม่ต้องนะน้องพูดละแอะ
พอดต่อยพีทเลย เอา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 เขาหุนหวย เบิ่งหน้าเขาหน่อยฮะ
โอ้ยอย่าขูดหน้ากันเล็บยิ่งยาวอยู่นี่ ไม่รอยไหมเนี่ย
ตัดแล้ว
ตัวมันเจ็บๆอ่ะนี่รอยเพิ่มมา
<laughs> ยิ้มเสย
เออเออเออ
อ๋อเดี๋ยวก็ให้
เอาชกหน้าตัวเอง
เออ มองดูเขามอง
ชกหน้าตัวเอง
อย่าหาทำ
ขยำ
<laughs> สีสู ข้างหน้าเขาด้วย สู้เหรอ ต่อยต่อยเลยต่อยเลยต่อยคน ต่อย ตีต่อย
ปุ่มอะไรอ่ะ
ฮะ
ปุ่มอะไร
เข็มล็อกไงอย่าไปกดมันจะล็อก สายหลุด ถ้ากดสายมันก็หลุด พอดเอ้ย พอด ตาเอ พี่พีทแกล้งมาหรอก
พี่กิตคานมาหาเรา
ฮะเออพีทแกล้ง
โอเคโอเคโอเค